สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงนะครับเก็บตกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลชนะโบโลญญาไป 2-0 ก่อนอื่นเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยที่สามารถเก็บ3แต้มแล้วก็เป็น เกมที่2ติดต่อกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เก็บทีมจากอิตาลีทั้ง2เกมเลยเกมแรกบุกไปชนะเอซีมิลานที่ซานซีโร่นะ3-1 เกมเมื่อคืนเล่นที่แอนฟิลด์ก็ชนะโบโลญญาไป 2-0 ภารกิจ2เกมแรกถือว่าสวยหรูนะครับเก็บไปได้6แต้มเต็มส่วนรายละเอียดเมื่อคืนนะฮะต้องแจ้งไว้ก่อนใครที่ได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหอึดอัดเยี่ยวเหนียวเลยนะฮะในบางจังหวะแทบจะ ไม่มีจังหวะไหนที่ลิเวอร์พูลได้เล่นแบบสบายๆชิลๆชนะสบายๆนะครับใครที่ตื่นขึ้นมาแล้วมาเห็นผลสกอร์ 2-0 เนี่ยอย่าคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะแบบสวยหรูนะวันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะยังเก็บชัยชนะเหนือโบโลญญาที่แอนฟิลด์ได้นะครับมาพูดถึงตัวผู้เล่นกันนิดนึงนะครับก็เป็นชุดผสมตามที่คาดการไว้นะครับอาริสันเบเกอร์เป็นประตูแนวรับแบ็กโฟร์ตัวจริงครับเทรนต์โคนาเต้ฟันไดแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันส่วนตรงกลางนะครับก็จะมีทางด้านโซโบกาเฟนแบกแล้วก็รวมไปถึงแม็กอลิสเตอร์นะครับ3เกมรุกซาร่าหลุยส์ดิอาร์ตแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นทางด้านดาวินนูนเยสเพราะว่าดิโอโกโชต้ามีปัญหาการบาดเจ็บไม่ฟิตก็เลยมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองนะครับ2ประตูที่เกิดขึ้นนะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่าโชคดีหน่อยนะครับมาได้ประตูขึ้นนำเร็วเลยจากจังหวะยกสวยๆของโมซาร่าให้อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์เข้ามา tap in ในกรอบ6หลาเข้าไปแบบสบายๆนาทีที่16จบครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้นะครับแล้วก็ครึ่งหลังเองลิเวอร์พูลมาได้ประตูเขาเรียกว่าประตูตอกฝาโลงประตูทำให้ทีมผ่อนคลายประตูย้ำชัยชนะนาทีที่75นะครับจากโมซาร่านะโซโบไหลให้โมซาร่าลากตัดในปั่นโค้งสวยมากใครที่ยังไม่ได้เห็นก็เข้าไปดูในโซเชียลได้นะครับแต่จริงๆสถิติโดยรวมวันนี้นะครับ โอกาสยิงของโบโลญญาเนี่ย เยอะกว่าลิเวอร์พูลนะแต่ว่ายิงตรงกรอบน้อยยิง12ครั้งแล้วก็ตรงกรอบไป2แต่ส่วนใหญ่จะไปติดบล็อกติดเซฟซะเยอะลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสยิง9ครั้งตรงกรอบไป4ได้มา2ประตูเปอร์เซ็นต์ครองบอล แทบจะออกเบียดเลยลิเวอร์พูล51ส่วนโบโลญญา49นะครับเมื่อคืนอีกจุดหนึ่งที่ต้องชมเลยนะครับก็คือ goalkeeper save ของอลิสันเบเกอร์ก็ถือว่ามีช็อตที่ช่วยทีมได้เยอะถามว่าใครเด่นที่สุดในค่ำคืนที่ผ่านมา ถ้าไม่นับว่าโมซาร่ายิง1จ่าย1นะครับมีส่วนร่วมกับ2ประตูผมชอบกาเฟนแบกนะครับชอบกาเฟนแบกก็มาตรฐานดีเหมือนเดิมนะครับโอ้โหใครที่ได้ดูถ่ายทอดสดก็บอกว่าโบโลญญามาไม่กลัวลิเวอร์พูลเลยนะครับมีจังหวะบุกใส่แล้วก็กดดันทั้งไล่ press แล้วก็มีจังหวะแกะ press สวยๆคือลิเวอร์พูลเมื่อคืนเล่นน่ะเหมือนเล่นอึดอัดเล่นแบบเครียดเล่นแบบเหนื่อยๆหนืดๆนะครับเหมือนกับไม่ค่อยฟิตเต็มร้อยสักเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องชื่นชมโบโลญญาด้วยนะครับมาเล่นที่แอนฟิลด์เมื่อคืนเนี่ยมาสู้มาไล่บี้เร็วแต่เรายังเอาตัวรอดได้ด้วยคลาสของฟุตบอลด้วยระบบที่เราดูเหนือกว่าเพราะว่าชุดนี้ของโบโลญญามันไม่ใช่ชุดจากปีที่แล้วนะที่ติโก้มอต้าทำก็เสียตัวหลักไปหลายตัวอ่ะลิเวอร์พูลก็ เก็บไปได้6แต้มเต็มนะครับทีมที่ชนะ2เกมติดไปดูตารางคะแนนนิดนึงนะครับโปรแกรมการแข่งขันในรอบแรกเนี่ยจะแข่งกัน8นัดนะครับดอร์ทมุนด์6แต้มแบรดนี่มาไงไม่รู้นะครับจริงทีมจากฝรั่งเศสมี6แต้มเบนฟิก้า6แต้มเลเวอร์คูเซ่น6แต้มลิเวอร์พูล6แต้มแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่น่าชื่นชมครับเมื่อวานแอสตันวิลล่าชนะบาเยิร์นมิวนิกที่วิลล่าปาร์คอูไนเอมรี่ที่ของดีจริงๆเล่นที่วิลล่าปาร์คอันนี้ก็เก็บ6แต้มเต็มนะครับแล้วก็ยูเวนตุสก็ได้6แต้มเต็มเมื่อคืน10คนบุกไปชนะอาเบไลป์ซิกครับ 3-2 เดี๋ยวเกมต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปเยือนอาเบไลป์ซิกที่เยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะ สรุปสถานการณ์ไปเรื่อยๆฤดูกาลยังอีกยาวไกลครับในรอบลีกเนี่ยจะแข่งกัน8นัดส่วนลิเวอร์พูลนะครับโปรแกรมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2เกมต่อไปนี่บอกโปรแกรมก่อน2เกมต่อไปเนี่ยเราจะเจอจากทีมจากเยอรมันนะครับก็คือไปเยือนอาเบไลป์ซิกแล้วก็นัดที่4จะเล่นในบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่นู่นเลยครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับล็อตแรกชนะทีมจากอิตาลีนะชนะทางด้านเอซีมิลานชนะโบโลญญาล็อตที่2นัด3นัด4เราเจอทีมจากเยอรมันเยือนอาเบไลป์ซิกแล้วก็จะเจอกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นส่วนล็อตที่3เนี่ยเราก็จะเจอทีมจากสเปนนะเล่นในแอนฟิลด์นัดที่5เจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็นัดที่6เราจะไปเยือนจิโรนาแต่ว่าโปรแกรมยังอีกยาวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตรงนั้นอีกทีนึงสรุปง่ายๆคือนะฮะค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นผลการแข่งขันที่นะฮะ3แต้มผมเชื่อว่า3แต้มเอาตัวรอดได้ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อคืนก็ใช้คำว่าประสบการณ์ในเวทียุโรปเราดูเหนือกว่าทางด้านโบโลญญายินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็อ่ะเก็บนิดนึงในส่วนของอาร์เนอร์สล็อต คุมทีมลิเวอร์พูลมาเนี่ย9เกมชนะไป8ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะใครจะมองว่าอาร์เนอร์สล็อตไม่เก่งอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมมองว่าผลงานก็ถือว่าดีนะกุนซือใหม่ที่มาทำทีมลิเวอร์พูลนะฮะก็ชนะ8จาก9เกมหลังสุดทุกรายการนะครับที่ลงเล่นในซีซั่นนี้แหละทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งคาราบาวคัพแล้วก็ในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับส่วนสุดสัปดาห์นี้นะครับแจ้งโปรแกรมกันนิดนึงนะฮะวันเสาร์ 6:30 น.ลิเวอร์พูลจะมีโปรแกรมลงเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับ matchday ที่7ลิเวอร์พูลจะไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สปาร์คสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับถ้าชนะ สมมุติว่าไม่สมมุติละถ้าลิเวอร์พูลบุกไปชนะคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สปาร์คจะการันตีจบด้วยการเป็นจ่าฝูงจนถึงฟีฟ่าเดย์จบมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเองก็ต้องเน้นสุดๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาใจช่วยวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเสาร์ที่5ตุลาคมนัดสุดท้ายก่อนจะเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลจะไปเยือนคริสตัลพาเลซถ้าจัดตัวดีๆเน้นๆนะจะเป็น ugly football จะไม่สวยจะยิงไม่เยอะแต่ถ้าเก็บ3แต้มได้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับก่อนเบรกทีมชาติขอขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอยู่เดี๋ยว คลิปรีวิวในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวผมลงให้ก็น่าจะเป็นวันเสาร์เลยสักช่วงเช้าๆนะครับคลิปนี้มาเก็บตกในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบคร่าวๆนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงส์แดงใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับว่าเกมเมื่อคืนนะฮะผลงานพอใจไหมนะนักเตะคนไหนที่โดดเด่นที่สุดแล้วก็อย่าลืมเข้ามาแสดงความยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ว่ากันด้วยเรื่องของหลังเกมแค่นี้ครับ